ครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว LINE เกมส์เศรษฐีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะเอา ตัวละครฮะ อีโว จูนี่นะไป เล่นทีมกับคุณดาพาทอยนะฮะ เซตคุณดาพาทอยนี่ก็ โหดเลยนะฮะคุณดาพาทอยนะหัวหน้าครอบครัวพาทอยนะฮะ
เย้ ได้เล่นเป็นคน
แล้วทำไมต้องให้ผมเป็นคนแรกด้วย ตายแล้วโอ้โห ชาละวันนั่นก็ไม่ธรรมดานะเซตโหดทั้งคู่เลยนะฮะ
Double 12
กด10ออก12จะรอดไหมเนี่ย
เป็นที่ที่จะย้าย ตาฉันแล้ว
แล้วกด2ออก4โอ้ยเวนเอ้ยกู ทุกรอบเลยว่ะกู แม่งเอ้ยส้นตีนจริงๆเลย
Double
จะรอดไหมล่ะผม ก็ติดครั้งแรกเลยขนาดกูพกแฟนตัวดาร์กแม่งยังไม่ออกไอ้สะแด เวน โดนแล้วมั้งกูเนี่ย จะรอดไหมล่ะผม ข้อความจะขึ้นที่กู เล่นอยู่เนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
เวลาผมเล่นแม่งชอบข้อความขึ้นเนี่ยแม่งเกม สวยแล้วกู จะโดนไหมเนี่ย โอ้ skill แม่งติดยากชิบหายเลยวะ ทอย12เอ้ยทอย10ออก12ทอย2ออก4เนี่ย เหลียวชิบเป่งเลย มาแล้วฮะชาละวันนะมาแล้วฮะเซต เพื่อนจิ้มแล้วนะฮะเพื่อนชี้แล้วนะฮะ ไม่แม่นเลยว่ะ มึงยัง double ได้อีก มาเป็นชุด
สร้างแลนด์มาร์ค เปิดพิธีมอบ
โดนไปหนึ่งทีฮะ เฮ้ยหมวกแตกเหรอ เอาอีกแล้วกู ทุกรอบเลยว่ะเฮ้ย แม่งหมวกแตกเฉยเลยเกมเล่นกูแล้วไอ้เวนเอ้ย skill ประจำตัวกูแตกอีกแล้วโอ้โหไอ้สัตว์เอ้ยแม่ง พ่อมึงตายไอ้เกมหัวคุยแม่งโอ้โหดูดิ โอ้โห เกินไปแล้วมั้ง
สร้างแลนด์มาร์ค
มันเกินไปแล้วมั้ง
เปิดพิธีมอบรางวัล
เอ้า
ตาฉันแล้ว
แม่งเกมเล่นกูซะแล้ว ไอ้เหี้ย โดนเกมแกล้งแล้วกู
12
สัตว์เอ้ย
เสี่ยงดวง เลือกจุดหมายปลายทาง กรุณาเลือกพื้นที่ที่แล้วทีมมอบรางวัล
ผมโดนเกมแกล้งนะฮะ
12
สวยแล้วฮะ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย ไม่นะ กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย ตาฉันแล้ว3ยอด ไม่นะ ยึดพื้นที่ สร้างแลนด์มาร์ค Double 12เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังแล้วกัน 5
โดนเกมแกล้งนะฮะ แม่ง
สร้างแลนด์มาร์ค เปิดพิธีมอบรางวัล
หมวกแตกเฉยเลยฮะ สุดไปเลยเกมนี้
4สร้างแลนด์มาร์ค เปิดพิธีมอบรางวัล 4
อย่าเพิ่งออกนะเฮ้ย
ตาฉันแล้ว 3กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย ยอด
ยังไงฮะโอ้อย่างตึงเลย
Double 12
คือผม จะโดนไอ้ หมวกมันไอ้เนี่ยหมวกแตกอ่ะ
ได้ยึดพื้นที่
แม่ง skill ป้องกันผมแม่งไม่ออกอ่ะ
แลนด์มาร์ค
เกมแม่งโคตรเหี้ยเลย โคตรสุดเลย
เปิดพิธีมอบรางวัล Double 2
ติดยากจริงฮะฝั่งผม
9
เกมไม่ค่อยอวยนะฮะ ก็จะติดยากนิดนึง
เปิดพิธีมอบรางวัล
กะทอย ต่อยผมเลยนะฮะ มึงยังติดอีกอะ
ตาฉันแล้ว
สุดไปเลยฮะชาละวันสุดจริงฮะ ขอ12เอ้ยขอ10ก่อนได้ไหม เอามึงจะ12ทำไม บักซัดเอ้ยกูไม่เกิดเพราะมึงออกนี่แหละ บักซัด
สร้างแลนด์มาร์คแล้ว
ไม่เกิดเพราะมึงออกจังซี่นี่แหละจังซี่นี่แหละจังซี่นี่แหละเยี่ยมไปเลย double 6นั่นแหละเยี่ยมไปเลย
กรุณาเลือก
ขอสักทีดิ ขอสักทีดิ บักซัดมึงมาดิบักซัดนั่นแหละจังสั้นแหละ จังสั้นแหละจังสั้นแหละ จังสั้นแหละ
เจ๋งอะ
มาสิ มันสั้นละจังสั้นแหละพอนุ่ม มันต้องจังสั้นละ จังสั้นละ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
จังสั้นละจังสั้นละ
4
จังสั้นละ
Double 2เปิดพิธีมอบรางวัล
จังสั้นละอย่างตึงเลยเล่นหมวกกูไอ้นี่งงมากเลยนะ แม่งหมวกแตกได้ไงเกมแม่งโคตรมั่วเลย หงุดหงิดเลยฮะ เจอ หมวกแตกเฉยเลยบ้าบอแม่งเกม จังสั้นละมันต้องจังสั้นละ นั่นละสุดยอดไปเลยฮะคุณดาพาทอย นั่นแหละ โกงกูเกินไปแล้วบักซัด เป็นไงล่ะบักซัด <laughs> โอ้โห เล่นเพื่อความบันเทิงนะ อย่าดราม่ากันนะ คืองงมากเลยไอ้ป้องกันผม skill ประจำตัวไม่ออกฮะโดนดูดทีฮะ หมวก กระจายงงมากเลยแม่งเกม มันต้องจังสั้นแหละอย่าให้ผม skill ออกนี่ละเรียกกระจายอ่ะ อีโวจูนี่ฮะก็ยังโหดอยู่นะฮะ คือเซตที่ผมใช้ก็คือเอาแปลนเรืออวกาศนะฮะตัว dark นะครับมาเพิ่มค่าผ่านทางนะครับ คือมันจะทับกับ skill ของ จูนี่แหละเพราะว่ามันมีแปลนในตัวแต่ว่าผมต้องการให้เมืองมันแพงก็เลยจัดอีกทีหนึ่ง ยังไงฮะยังไงเจอกับ
ว่าใครจะได้เล่นก่อน
อีโวซิตนะฮะอีโวซิตน่าจะผู้เล่นใหม่ เอโรนี่3วันนะเอาเลยฮะตัวตำนานฮะ ยังไง
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก
จังสั้นแหละพนุ่มมันต้องจังสั้นละ
เข้าสู่อารีนา
มันต้องจังสั้นละ เอ้ยมันก็อย่ากระตุกดิเฮ้ยอย่ากระตุกดิเฮ้ย
10
ยังไงยังไงอย่ากระตุกนะเฮ้ย
ตาฉันแล้ว
เอ้ยเนี่ยมันเป็นจังซี่มันบ่ออก ผมว่าเสียวตรงนี้แหละ
2ฟังก์ชันพิเศษกรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย สร้างแลนด์มาร์ค กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย ตาฉันแล้ว 11
แฟนไม่ติดยากจริงโอ้โห 80% ไอ้เย็ดเคมึงดูดิไอ้สัตว์แม่ง 80% เกมหัวควยจริงฮะ โดนแล้วฮะโดนเกมแกล้งแล้วฮะผม โดนแล้วครับโดนแล้วครับแม่ง 80% ไอ้เย็ด ทับได้ทับจริงฮะทับจริงๆฮะ ทับจนไม่ออกอ่ะไอ้สัตว์เอ้ย แกล้งกูจังวะ วันนี้มากับคุณดาพาทอยนะฮะ เจอเกมแกล้งแล้วนะฮะ ยังไง ซื้อต่อเลย ยังไง จะรีบวิกไปไหนพ่อหนุ่ม มึงเล่นก่อนสิมึงจะรีบวิกไปไหนบักปอบ ยังไง double ไป รีบรีบจังเลยรีบเหลือเกิน ใจเย็นพ่อหนุ่มเข้าใจอยู่เป็นสายวิก ใจเย็นนะพ่อหนุ่มใจเย็นนะอย่าเพิ่งวิกนะพ่อหนุ่ม ใจเย็นฮะรีบไปไหน บักซัด รีบเหลือเกิน
4
ใจเย็นฮะใจเย็นอย่าเพิ่งวิกสู้กันก่อน รีบไปไหนฮะรีบไปไหน ใจเย็นๆนะพ่อหนุ่มนะ
ยินดีมอบรางวัล
ยังมีป้องกันเฉยเลย อีกไหน 45% ฮะป้องกันโอ้ยถ้าเป็นผมนี่โดนแล้วนะฮะ โดนดูดนี่กระจายเลยอะถ้าเป็นผมอะ ยังไงฮะยังไงดูอีกทีดิยังไง ยังอยู่ไหม ซิด อีโวซิด ยังไง
เจ๋งอะ
โอ้โหตัดการผม ไอ้สะเดยไม่ออก 60%
11
เยี่ยมไปเลย เตะสักทีดิบักซิดบักปอบมึง บักฮามึงเอ้ย อวยพวกมึงจริงๆเลยว่าแล้วมึงต้อง12ไปแน่นอน โดนสาบแน่กูเนี่ย ติดหลุมนะเฮ้ยติดหลุมนะเฮ้ยติดนะเฮ้ยติดฟองนะเฮ้ย ติดไหม ถ้าเกมอวยไม่ติดกูว่าแล้วไงเกมแม่งอวยฝั่งตรงข้าม กูว่าแล้วไงเอา ปักสัตว์เอ้ย ยอมแพ้แล้วฮะเดี๋ยวขอสองก่อนฮะ2 ออก 4เยี่ยมไปเลย2 ออก 4เยี่ยมไปเลย เยี่ยมไปเลย เยี่ยมไปเลย2 ออก 4เยี่ยมไปเลย มันต้องจังสั้นเลยฮะโอ้อย่างตึงเลยฮะ skill ไม่ออกฮะอย่างตึงเลยโอ้โหนี่มาเจอกับคุณดาพาทอยฮะ ตึงสุดๆเลยนะ